จิ๋วมาก เอ้ยเห็น
ไงอ่ะ
โอ้
มันมีจิ๋วกว่านี้ไหมเนี่ยเฮ้ยมีลูกตะกร้อจิ๋วด้วยนะ
ตะกร้าจิ๋ว ตะกร้าจิ๋วค่ะเป็นต่างหู
มาม่ามีตะกร้อจิ๋วด้วยตะกร้อ
ค่ะ ตะกร้าจิ๋ว
ทำไมมันเล็กจังอ่ะ
โอ้ยสานมือทุกอันเลย
น่ารักด้วย น่ารัก
น่ารักมาก
ดูดิ
ค่ะ ไปค่ะ จิ๋วมาก ดู ต่างหูสมัยใหม่ น่ารักจัง ปะปะ ชั้น 4ซีคอนบางแค
มาลาบูบูยักษ์อ่ะ
ไหน ว้าวลาบูบูยักษ์อยู่ในตู้
ไม่มีคลายบีบี้ด้วย
ไหนคะ Crybaby
บีบี้อ่ะ เสียทรงหมดเลย นี่มัน ไข่เจียว ร้อนอยู่
เป็นไงรสชาติ
ปลายๆมันจะไม่ร้อนแต่ข้างบนมันจะร้อนอ่ะ โอ้ย นุ่ม แต่หนูไม่กินกิมจิไม่ชอบหนูไม่ชอบเดี๋ยว
นะคะ
เฮ้ยกิมจิเก็บมาด้วยอ่ะ
ใหญ่มาก เป็นอะไรฮะ
มีรสเห็นต้องเรียกอะไร เอาเสื้อคลุมไหม
ต้องก้าวข้าม มันเผ็ด มันดูไม่น่ากินเลย
เราก็อย่าคนเพราะถ้าคนเดี๋ยวกิมจิมันจะแตกแล้วลูกจะกินไม่ได้
คิมบับ
กินปลาหมึกก่อน
ไหนคิมบับเนี่ยค่ะคิมบับ
เหมือนกินบุกมันก็จะดูไม่เผ็ดนะมันก็อาจจะเป็นแบบเหมือนเส้นวงกลมของไทยอ่ะที่หนูเคยกินที่โรงเรียนอ่ะ
เหรอคะ อืม
มันอาจจะเหมือนกันก็ได้นะคะเพราะอันนั้นหนูใช้ดูดน้ำกิน
อืม
แต่แม้แต่แม่บอลคอนยังแดงเลยอ่ะ
หน้าก็แดงเลยนะ
มันเหมาะกับสาวแซ่บใช่ไหม
ผมไม่แซ่บละ